ก่อนฟังเรื่องราวที่ Nookul นำเสนอ โปรดกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ มหัศจรรย์แห่งการให้อภัย แผ่เมตตาให้คนรักง่าย ต้องฝืนใจสำหรับคนชัง เขาสมมุติเรียกให้คนเกิดบนแผ่นดินไทยก็เรียกคนไทย หากเกิดที่จีนก็เรียกคนจีน เกิดญี่ปุ่นก็เรียกว่าคนญี่ปุ่น แต่ความเป็นคนเป็นสัตว์เท่ากัน มีความเสมอกันในการได้ชีวิต จริงๆแล้วเราอยู่บนโลกนี้ได้ไม่นานก็ต้องจากโลกนี้ไป การมาเกิดจึงไม่ต่างจากการมาเที่ยว เมื่อวีซ่าหมดอายุก็ต้องรีบกลับ ถ้าเราคิดกว้างๆได้อย่างนี้ คิดว่าทุกคนเป็นเพียงสรรพสัตว์เท่านั้น ไม่ได้คิดว่าเป็นศัตรู ใจของเราก็จะรู้สึกสบายขึ้น เบา โปร่ง หายใจโล่ง เราก็เริ่มแผ่เมตตาได้ ธรรมดามนุษย์เราเวลาแผ่เมตตาให้คนที่เรารัก พลังจิตจะถูกดึงออกไปอย่างแรง เหมือนเทน้ำลงไปในที่ลุ่ม น้ำจะไหลลงไปที่ลุ่มอย่างรวดเร็ว ส่วนการส่งกระแสจิต แผ่เมตตาไปให้คนที่เราเกลียดชัง เหมือนเทน้ำให้ไหลไปที่ดอน ย่อมเป็นไปไม่ได้ อารมณ์ที่ส่งไปถึงคนที่เราเกลียดจึงมักจะติดขัด เพราะพลังจิตไม่ยอมเดินทาง เนื่องจากมีความคิดว่าจะแผ่เมตตาให้ศัตรู ทำไมในเมื่อเขาทำเราเจ็บ เมื่อคิดเพียงเท่านี้ คนที่เป็นศัตรูก็ยังคงเป็นศัตรูอยู่ต่อไป และอาจเพิ่มความเป็นศัตรูมากขึ้น ทุกครั้งที่แผ่เมตตาให้คนที่เรารักเราชอบ เหมือนมีเด็กสองคนยืนอยู่ต่อหน้าเรา คนหนึ่งเรารักมาก อีกคนเราไม่รักเลย เวลายื่นของให้เด็ก เรายื่นให้เฉพาะเด็กที่เรารัก ไม่ยื่นให้คนที่เราชัง เด็กก็รู้สึกต่างกัน ทุกครั้งที่เรายื่นของให้เด็กที่เรารัก ก็จะเพิ่มความเกลียดชังในใจของเด็กอีกคน การอิ่มท้องครั้งที่สองของเด็กคนหนึ่ง ย่อมหมายถึงความหิวทวีคูณของเด็กอีกคน วิธีแผ่เมตตาท่านจึงสอนไม่ให้คิดว่าเป็นคนที่เรารักหรือชัง หากแต่ให้คิดว่าเป็นสรรพสัตว์ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ร่วมโลกเดียวกัน ทุกชีวิตเป็นเพียงธาตุสี่ ขันธ์ห้า เท่านั้น การคิดเช่นนี้เป็นการปรับอารมณ์ให้สมดุลกันก่อน ปรับให้ถึงธาตุเดิมของชีวิต ยกเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมเผ่าพันธุ์ออกไปก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความสุดโต่งในรักหรือเกลียด เหมือนกับการปรับพื้นดินไม่ให้สูงหรือต่ำ แต่ปรับให้พื้นทุกตารางนิ้วได้ระดับเดียวกันหมดเสียก่อน แล้วจึงเทน้ำลงไป น้ำที่เทลงไปก็จะกระจายไปทุกพื้นที่ได้ง่าย ที่ดอนก็ไม่มี ที่ลุ่มก็ไม่เกิดขึ้น การแผ่เมตตาก็เช่นเดียวกัน การแผ่เมตตาให้คนที่เราเกลียดทำได้ยาก ต้องใช้พลังจิตสูง แต่ถ้าทำได้แล้วก็สบายไปตลอดชีวิต อาจจะยากเพียงครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็ง่าย หากเราได้ทำจนเคยชิน ทุกอย่างก็ถือเป็นปกติ ไม่มีอุปสรรคขัดข้อง และความรู้สึกเป็นศัตรูหรือโกรธก็จะหายไปจากใจเรา ในที่สุดคนที่เคยเป็นศัตรูกัน ก็จะกลับกลายเป็นมิตรไม่ช้าก็เร็ว การก่อเวรข้ามภพข้ามชาติกันก็จะหมดไป ทุกชีวิตก็จะปลอดภัยจากเวรในสังสารวัฏ เกิดภพใดชาติใดก็จะพบแต่คนดี มีครอบครัวดี มีลูกดี มีรูปสมบัติ มีสติปัญญาดี เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ทำใจดีให้ได้ นับแต่วันนี้จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาฝึกปฏิบัติอภัยทานและอโหสิกรรมตั้งแต่บัดนี้เถิด เพื่อยุติสนิมในใจคือความอาฆาตพยาบาท เพื่อยุติแรงส่งของกรรมที่ตามไปผลิตผลอันเผ็ดร้อนข้ามภพข้ามชาติ โลกจะสดใสถ้ารู้จักให้อภัยทาน